สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีตุลลัคนาตุลประจำช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายนนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตกสามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ เริ่มกันที่สถานะคนโสดชาวตุล สถานการณ์ความรักจะเป็นอย่างไรบ้าง ขออนุญาตเลื่อน ใบแรกนะคะ เก้าเหรียญ หกเหรียญ สามดาบ สามไม้เท้า แล้วก็ Empress นะคะ สำหรับคนโสดชาวตุลนะ ช่วงนี้ก็ยังคงโสดต่อไปนะคะ แต่มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น อยู่ได้ตัวเองมากขึ้น มีคนที่คุณรอคอยอยู่ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่เคยทำให้เจ็บช้ำหรือเสียใจมาก่อน ซึ่งมองว่าน่าจะเป็นคนรักเก่านะคะ ช่วงนี้คนที่เข้ามาส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของความเป็นเพื่อน เป็นมิตรซะส่วนใหญ่นะคะ ทีนี้สถานการณ์ความรักของคนที่มีอิทธิพลต่อความคิดความรู้สึกของคุณหรือคนที่คุณรออยู่นั้นเป็นอย่างไรนะคะ เจ็ดเหรียญ สิบถ้วย สองเหรียญ สี่ดาบนะคะ แล้วก็สี่ไม้เท้าค่อนข้างชัดเจนว่า คนคนนี้นะคะ มีความสัมพันธ์แล้วนะคะ มีแฟน มีคนรักอยู่แล้ว สถานการณ์ความสัมพันธ์ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆเติบโตนะคะ ทีละนิด ทีละนิด ช่วงนี้ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากมายนะคะ แบบชิลๆไป ทั่วๆไป ไม่ ดรอป ไม่สวีทเวอร์นะคะ แล้วความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงบ้าง เขายังคิดถึงเราไหม หรือเอ่อหันหน้าเข้าหาเราหรือยังประมาณว่าคิดเป็นแง่บวกมุมบวกกับเราหรือยังนะคะ โอเคนะครับขึ้นมาคิดถึงมีความรู้สึกดีแต่รู้สึกว่าก็ไม่สามารถที่จะกลับไปคุยหรือหันหน้าเข้าหากันได้นะคะ จำเป็นต้องมีกำแพงเพราะว่าคนข้างๆเขาหรือสถานการณ์ความสัมพันธ์ปัจจุบันของเขาสิบดาบคือคนที่เคยทำร้ายจิตใจของคุณหรือคนที่เคยรักกันแต่ว่าแบบจบกันแบบเจ็บนะคะ เจ็บแต่ถามว่าตอนนี้ความรู้สึกของเขาเป็นยังไงคือก็มีคิดถึงบ้างในบางครั้ง มีความห่วงใยมีความรู้สึกดีในเชิงบวกกับเรานะ แต่ไม่สามารถที่จะ continue อะไรได้นั่นเอง ฝั่งเราคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา Page of Swords แปดไม้เท้าอยากคุยอยากเริ่มต้นใหม่เป็นเพื่อนก็ได้แต่เรารู้สึกว่าเราก็ไม่กล้า นะคะกล้ากล้ากลัวกลัวไม่กล้าที่จะเป็นฝ่ายเข้าหาก่อนทักก่อนหรือโทรก่อนใดๆ ถ้าชาวธาตุ ลมนะคะค่อนข้างเด่น กุมเมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์เนาะสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณสิ่งที่อยู่ในใจสองไม้เท้า Queen of Swords แล้วก็ Nine of Swords นะคะชาวธาตุลมอีกแล้ว อยากจะบอกว่าตอนนี้ระหว่างคุณกับเขาอยู่ค่อนข้างไกลหรือสถานการณ์เนี่ยมันมันเป็นอะไรที่แบบห่างนะคะห่างมาก ยังไม่ใช่จุดที่จะสามารถนะคะพูดคุยหรือ อะไรกับเราได้มากมายนะคะทำได้แค่อยากให้รู้ว่า ก็ยังคงอยู่ในความทรงจำยังคงอยู่ในความรู้สึกบ้างบางครั้งยังเป็นความรู้สึกที่ยังคงห่วงใยเราอยู่นั่นเอง แต่อาจจะไม่ใช่ความรักแบบเดิมนะคะ บทสรุป High Priestess นะคะคนที่อยู่ในความรู้สึก ความรักที่เปิดเผยไม่ได้ทำได้แค่ส่องดูอยู่ไกลๆอยากเริ่มต้นใหม่ก็อยากจะมีความรักดีๆเหมือนกันแต่มันยังไม่มีโอกาสนั้นเข้ามา ไปต่อไม่ไหว เป็นห่วงเสมอนะคะ และสุดท้ายหวั่นไหว โอเคคิดบวกในเรื่องราวความรัก Healing Family Issue Getting to know each other นะคะจะมีคนเข้ามา อยากให้คุณเนี่ย ทำความรู้จักนะคะเปิดโอกาสแล้วก็เรียนรู้แต่อย่างที่บอกค่ะว่าส่วนใหญ่ที่เข้ามาเนี่ยจะเข้ามาในลักษณะของเพื่อน ซะมากกว่าดังนั้นเราอาจจะเริ่มที่ <coughs> ความเป็นเพื่อนก่อนก็ได้นะคะก็ไม่ได้ถึงกับแย่อะไรเนาะโอเคคนโสดก็ประมาณนี้นะคะยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะสถานการณ์ความรักของคนมีคู่มีแฟน จะเป็นอย่างไรบ้างไพ่สามารถสลับกันได้ระหว่างคุณและคนรักของคุณนะคะสถานการณ์ความรักฝั่งคุณห้าดาบหกไม้เท้า แปดถ้วย Page of Wands แล้วก็ Empress นะคะ ระวังนะคะเรื่องของการเอาชนะ ประชดประชันจะทำให้ความสัมพันธ์ยิ่งแย่ลงยิ่งห่างลงไปถดถอยไปเรื่อยๆมีโอกาสที่จะหันหลัง นิ่ง มันไม่เชิงแค่นิ่งแล้วแหละถ้าอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นฟีลที่แบบก้าวขาออกมาข้างหนึ่งแล้วจากความสัมพันธ์ ชาวธาตุไฟค่อนข้างเด่นหรือให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ นะคะอารมณ์ร้อนอารมณ์ที่เป็นไฟในตัวเราเนาะ ชาวธาตุไฟนะคะก็คือชาวเมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ ฝั่งคนรักของคุณสถานการณ์ความรักเป็นยังไง หกถ้วย ห้าถ้วย อยากจะคืนดี อยากจะแก้ไข แต่ยิ่งแก้รู้สึกเหมือนจะยิ่งแย่นะคะ ยิ่งคุย ยิ่งแก้ ยิ่งมีปัญหา ยิ่งทะเลาะเรื่องนิดหน่อยก็สามารถที่จะร้อนเป็นไฟได้ง่ายๆ เขาเหนื่อยในความสัมพันธ์ เขาเหนื่อย เขาท้อนะคะ เขา เขารู้สึกว่าเขา เขารู้สึกว่ามันมีบางอย่างผิดปกติ นะคะ เกี่ยวกับเรา คือคิดว่าเราเนี่ยน่าจะมีคนอื่นหรือเปล่าหรือยังไงนะคะ เขาสงสัยตรงนี้ ที่มันมีปัญหานิดหน่อยก็ดูจะมีปัญหาไปหมดเนี่ย เพราะเธอมีคนอื่นหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่สถานการณ์ฝั่งเขา เขารู้สึกหรือคิดแบบนี้นะคะ ต่อไปแล้วความรู้สึกที่เขาคิดต่อคุณ หรือมีต่อคุณเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ความคิดความรู้สึก Nine of Wands Temperance แปดดาบ Nine of Cups เขาคิดว่าคุณน่าจะมีคนใหม่เข้ามาชอบมาจีบ หรือเปิดใจคุยกับคนใหม่ๆอยู่นะคะ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ค่อยปลอดภัย มันมีความระแวง มันมีความกลัว มันมีในเรื่องราวของความคิดมาก เขาพยายามที่จะบาลานซ์ตัวเอง ปรับเปลี่ยนหรือปรับตัวให้เข้ากับคุณ หรือพยายามปรับทุกๆอย่าง อย่างที่บอกว่าสิ่งคนที่พยายามแก้ไข หรือแก้ปัญหาในความสัมพันธ์นี้ที่เป็นปัญหาอยู่คือไพ่ค่อนข้างเด่นไปทางฝั่งเขานะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นระหว่างไพ่ฝั่งเขาและฝั่งคุณสามารถสลับกันได้ เพราะมันเป็น general reading นะคะ คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา สองไม้เท้า Page of Pentacles Chariot นะคะ Queen of Swords แล้วก็สิบถ้วย ถามว่ารักไหมรัก รัก แต่มันมี feeling ของความ อีโก้ ของฟอร์ม ของจุดยืน ของความหัวดื้อของเรา นะคะ สองไม้เท้าคือมันมีความรู้สึกที่แบบ บางคนนะคะ บางคู่เป็นความรักทางไกล ไม่ได้อยู่ใกล้กันหรืออยู่กันคนละที่นะคะ ดังนั้นมันมีเคมีหรือมีอะไรบางอย่างที่มันเป็นสเปซอยู่ นั่นเอง มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า เอ่อ มันก็เป็นถือว่าเป็นปัญหาหนึ่งนะคะ คือเรื่องของระยะทางเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาของทุกคู่เนาะ มันเป็นแค่ปัญหาของบางคู่เท่านั้นแหละ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณ สิ่งที่อยู่ในใจ Hermit Wheel of Fortune หรือเราควรจะนิ่งเพื่อ ให้รอเวลาที่มันเหมาะสม เขามองว่าเขายังมีความหวังนะคะ ว่าความสัมพันธ์ของเราจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เขาไม่ได้อยากจะเลิกหรืออะไรเลยนะคะ เขาพยายามจะแก้ไข เขาพยายามจะปรับทุกอย่าง นะคะ แต่ก็อย่างที่บอกค่ะว่ายิ่งปรับเหมือนจะยิ่งแย่ ยิ่งแก้ ยิ่งแย่ ยิ่งเหนื่อย ยิ่งท้อนะคะ เราลองอยู่กับตัวเอง ดูไหม Hermit นะคะ ไม่ได้อยากจะหายไปไหน แต่อยากที่จะ ให้ต่างคนต่างได้คิด ได้มีเวลาเป็นของตัวเอง แล้วค่อยมาคุยกัน คือมองว่าความสัมพันธ์น่าจะดีขึ้น ไพ่ฝั่งเขาบอกอย่างนั้น สรุปนะคะ เจ็ดดาบ สิบดาบ การส่อง การแอบสืบเรื่องราวของอีกฝ่าย หวังว่าจะได้พบความจริง พยายามที่จะให้ สเปซ นะคะ พื้นที่ส่วนตัว เพื่อจะได้ไม่รู้สึกกดดันมากจนเกินไป เอ่อ ความสัมพันธ์มันน่าจะดูแบบ สบายขึ้นนะ มันไม่หนักแบบนี้นะคะ เขาหวังว่าหรือในความสัมพันธ์เนี่ย น่าจะมีโอกาส โอกาสในความสัมพันธ์อีกครั้งที่จะ ปรับจูนแก้ไขแล้วผ่านมันไปได้ด้วยดี เซมซี หึงนะรู้เปล่า เสียใจนะรู้ไหม ยังติดอยู่ตรงนั้น อืม เอาแล้วนะคะ romantic feeling โอเค คิดบวกเรื่องราวความรักตอนนี้ เอ่อ แรงดึงดูดเคมีความรู้สึกความเข้มข้นต่างๆ ที่มันสื่อถึงความรู้สึกของคุณสองคนนะคะ มันอาจจะไม่ได้มากพอ คือเหมือนมัน drop ลงไปเยอะจากใครคนใดคนหนึ่ง ถ้าไพ่ไม่สลับคือน่าจะเป็นฝั่งคุณที่ความรู้สึก drop ลงมา แต่ความสัมพันธ์เนี่ยเหมือนต้องการที่จะต้องเติมความหวาน เติมความรัก เติมความโรแมนติกเข้าไป มันถึงจะ keep ความสัมพันธ์นี้ให้ไปข้างหน้าต่อได้นั่นเองนะคะ เอ่อ การเปลี่ยนทัศนคติหรือเปลี่ยนมุมมองความคิดเนี่ย เรื่องความรักให้เป็นด้านบวกเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกัน โอเคค่ะ คนมีคู่นะคะ ก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ตัดจบด้วยสถานการณ์ความรักนะคะ ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือคนคุยชาวตุลจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่สามารถสลับกันได้ระหว่างตัวคุณและคนที่คุณดิวด้วยนะคะ ไพ่ฝั่งของคุณนะเป็นยังไง สามถ้วย เก้าไม้เท้า แปดไม้เท้า แปดเหรียญ แล้วก็ Ace of Swords มีปัญหาในเรื่องราวของความสัมพันธ์ แต่จะผ่านมันไปได้ ช่วงนี้จะมีกำแพงสักหน่อยนะคะ ในเรื่องของการสื่อสาร บางคนอาจจะบล็อก บล็อก แล้วก็ unblock แล้วก็คุย แล้วแป๊บนึง แล้วก็บล็อก แล้วก็ unblock สลับกันไปกันมานะคะ ช่วงนี้จะติดเพื่อนติดสังคมมากกว่าที่จะให้เวลากับ คนที่เราดีลด้วยหรือคุยด้วยอยู่นะคะ ฝั่งคนที่เราดีลด้วยสถานการณ์ความรัก ของเขาเป็นยังไง สี่ถ้วย เจ็ดดาบ แปดดาบ Page of Swords แล้วก็ Empress คนที่เขาเด่นสำหรับเขาหรือมีอิทธิพลต่อเขาคือชาวธาตุลมนะคะ กุมภ์เมถุนหรือตุลที่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ ช่วงนี้นะคะ เขารู้สึกว่าเขาจะทำอะไร เขาจะหยิบยื่นอะไรให้กับเราเนี่ยดูเหมือนกับจะถูกเพิกเฉยนะคะ เขาพยายามสื่อ พยายามที่จะจับตาดูเกี่ยวกับคุณอยู่ เขารู้สึกระแวงในตัวคุณ ระแวงในความสัมพันธ์ มีความคิดมาก มีคำถามมากมาย นะคะ เขาอยากมีความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบชัดเจนนะ ดูเหมือนจะ ค่อนข้างจะจริงจังในเรื่องราวความรัก เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ Strength เขาต้องการที่จะควบคุมคุณ หรือเป็นเจ้าของนะคะ แต่เขาก็พยายามเร่งรีบในแบบของเขา หรือวิธีของเขา เขาจะดูเราแบบห่างๆ อย่างห่วงๆ High Priestess เขารู้สึกว่าคุณน่าจะมี something ที่ ปกปิดเขาอยู่นะคะ คุณคือคนที่เป็นสเปคของเขาและเป็นเป้าหมายของเขาที่เขาอยากไปต่อ นะคะ อยากจะ commitment กับเราด้วย ค่อนข้างจะจริงจัง แต่การพยายามที่จะควบคุม control หรือพยายามเป็นเจ้าของเรามาจะเป็นการกดดันเราทางอ้อมด้วยนะคะ เขาเอ่อคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา หก ดาบ สิบ ไม้เท้าเนี่ย รู้สึกกดดันเห็นไหม ไพ่ของการกดดันมาละ สองเหรียญ สี่เหรียญ การยึดติดความหึงหวง เหนื่อย เบื่อ แอบเซ็งๆนิดนึง คุณยังไม่พร้อมที่จะ commitment ยังรู้สึกว่าอยากไปไปมามา อยากคุยก็คุยเมื่อไหร่ไม่อยากคุยก็คุยอยู่กับเพื่อน หรืออะไรอย่างเงี้ย อยากจะใช้ชีวิตที่แบบว่าสบายสบายชิลๆ balance balance ไปไม่เร่งไม่รีบ แต่ด้วยความที่เขาพยายามที่จะ เป็นเจ้าของเราอะเนาะ อืม แต่นั้นมันอย่างที่บอกค่ะว่ามันมีในเรื่องของแรงกดดันตรงนี้เข้ามาด้วย โอเค สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณ ห้าถ้วย น้อยใจหน่อย บางทีก็รู้สึกว่าอยากจะหายไปเหมือนกัน แต่ถามว่าทำได้ไหม ทำได้แป๊บเดียว แล้วก็ทำไม่ได้นะคะ มันก็จะวนๆอยู่แบบนี้ อืม เขามีความสงสัย มีคำถามหลากหลายอย่างในตัวคุณนะคะ แต่เขาอาจจะไม่ได้แสดงออกมาตรงๆ อย่างที่บอกว่าเขามีวิธีของเขาเนาะ บทสรุปนะคะ เจ็ดถ้วย เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาให้เลือก มีตัวเลือกใหม่ๆเข้ามา แรงกดดันความหดหู่ความเบื่อนะคะ และถูกจับตามองจากอีกฝ่าย อย่างนี้ เมื่อมันมีคนที่จริงจังเข้ามานะคะ เราจะกลายเป็นเล่นไปเลย ก็มีในบางคนที่แบบ เออ เราก็ตามหาว่าจะมีคนไหนนะที่รักจริง พอเจอคนจริงจังกลับ เอ้ย ยังรู้สึกว่ามันไม่ ไม่ถูกใจอะไรเงี้ย เออ มันก็จะ จะมีกรณีนี้ค่อนข้างจะเยอะ อืม จริงใจไม่จริงโจ้นะคะ ยังติดอยู่ตรงนั้น แอบรัก รักแบบแอบๆมากกว่า เพราะเปิดเผยไม่ได้ไง อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สถานะไม่ชัดเจน attraction separation แล้วก็ เอ่อ แล้วก็ไพ่สุดท้ายก็คือเหมือนกับว่า คือดูดูแล้วเนี่ย แรงดึงดูดในความสัมพันธ์เนี่ย มันค่อยๆลดลงนะคะ แรงดึงดูดเคมีความรู้สึกต่างๆเนี่ย มันยังไม่มีมากพอที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยเดินไปข้างหน้าได้หรือไปถึงการ คอมมิตเมนต์ ได้ มีโอกาสที่จะอาจจะห่างกันหรือคุยกันน้อยลงด้วยนะคะ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า นี้ โอเค คลิปของตุลนะคะ ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ